มาแล้วครับ ขบวน 260 นะครับ กำลัง ออกจากพุ่มไม้นะครับ เป็นรถไฟสายตะวันตกนะครับ สำหรับขบวน 260 นะครับต้นทางน้ำตกไปทางธนบุรีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK นะฮะ ปู่นี้ยังทำงานได้ดีนะครับ สี่ห้าสิบ ปีแล้วก็ยังวิ่งสบายเลย แรงเลยทีเดียวนะครับ ปู่ GEK 4048 นะครับ นี่นะครับปู่ GEK 4048 ทำขบวน 260 นะครับ ต้นทางน้ำตกไปทางธนบุรีนะครับกำลัง ผ่านลอดสะพานยกระดับนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวขบวนนี้นะครับจะไปออกที่ประแจหมายเลข 10 นะครับที่ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ แล้วก็จอดรับส่งผู้โดยสารที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับสำหรับขบวน 260 นะครับ หวีดตลอดทางเลยนะครับ ปู่นี้ยังแรงไม่เคยตกเลยนะครับ สี่ห้าสิบ ปีแล้วยังใช้ดีอยู่เลย ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ